สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอลไทยโมโกล่า
โอเค
วันนี้เรามา SCG เมืองทองใช่ไหม
ใช่ครับมาเมืองทอง
อ๋อ ทีนี้ มาก่อนผ่านคองกิบใช่ไหม
โนบ้าน
ไม่ใช่บ้านหรอ
ไม่ใช่บ้านครับไม่ใช่บ้านครับเป็นสโมสร อาชีพ
อ๋อตั้งแต่อันนั้นนะครับตอนนั้นนะครับ
ปี 2009 ครับถึง 2012
โอ้โห
3 year ครับ3 ปีครับ
3 ปีแล้วที่เมืองทองสโมสรใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้
วันนี้เรามา
เรามา
Shooting Challenge
ครับ
ครับกับนักฟุตบอลไทย2คน
แล้วก็บราซิเลียน
บราซิเลียน1คนครับเป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมด้วยเป็น striker
ทัก
striker
ในไทยลีกทัก
ใช่ top score
top strike ใช่ไหม
ใช่ top score ครับ
โอเค
โอเคครับเดี๋ยวพบกับแขกรับเชิญของเรานะครับ3คนโอเคครับเชิญครับเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
แนะนำตัวเองครับ
ครับสวัสดีครับผมหนึ่งสฤษดิ์คานพรหมสุภาครับ
สวัสดีครับผมโอ๊ตสรวิทย์พานทองครับ
Introduce yourself.
ครับ
Your name? What's your name?
Name Derley.
The leg
Yes.
and position?
Strike.
Strike. Okay.
โอเค
วันนี้กติกา
กติกาก็จะให้นักฟุตบอลทั้ง3คนยิงคนละ3ลูก
ครับ คนละสามลูก
ใช่แล้วก็เอาคะแนนที่ดีที่สุดของแต่ละคนมารวมกันแล้วก็มานับรวมว่าเมืองทองจะยิงได้เท่าไหร่
โอเค
ใช่ไหมตอนนี้ที่1เท่าไหร่ครับที่1
115
115 one player ใช่ไหม
กิโล ครับ
แล้วก็คะแนนรวมอ่ะ
ส่ง รวม
ประจวบ
330 331
331ประจวบ total ประจวบ
ครับ
331โอเคไหม
ตั้งใช่ไหมครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
คิดว่าจะได้อะไรครับ
อ๋อโอเค
ต้องลองดูครับ
ลองดูครับ
โอเคไปเลยครับไป
โอเคไปแล้วครับ
ครับผม
โอเค
The first ball ได้เลย
Come on
โอ้ย
Yes.
Good start, good start.
110
Good start.
โอ้ย 107
โอ้ย 107 120 เฮ้ยครับ
112
โอ้
112
สอง
113
113โอเคโอ๊ตสุดท้ายครับ
108
108โอเค113เคเองลูกแรกครับ 9
96
แสดงว่าสูงแต่แรงครับลูก2 1
110
โอ้เท่าเดเล
ครับ
เป็นหรอ แต่แต้มรวมนำแล้วนี่113 110 110ใช่ หนึ่งลูกสุดท้ายครับ120
โอเค
โอเคครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งได้อะไรครับเมื่อกี้เยอะที่สุด
อยู่ที่110ครับ
7
110โอ้ได้อะไรครับ
113ครับ
110
113โอ้ย113
เดเล่ครับ
110
Your point the good point for you
Good point.
110ใช่ไหม
110.
110โอเค
110 โอเคครับ หนึ่งครับฝากถึงแฟนบอลเมืองทองแล้วก็แฟนบอลทีมชาติไทยครับ
ครับก็ฝากแฟนบอลเมืองทองให้เข้ามาชมมาเชียร์พวกเราเยอะๆนะครับ แมตช์หน้าจะเปิดบ้านเจอสมุทรปราการนะครับ แล้วก็ฝาก เชียร์ทีมชาติไทยถ้าเกิดว่ามีแมตช์การแข่งขันด้วยนะครับ
โอเคครับโค้ชครับ
ครับ ก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาชม ในเมืองทองเยอะๆครับ อะไรเงี้ยครับ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
โอเคครับ
ทั้งเมืองทองแล้วก็ทีมชาติด้วย
โอเคครับ
SCG Muangthong fan club. You can speak to Portuguese, is okay. Fan club Muangthong.
Thank you, SC Muangthong. Thank you, SC Muangthong.
Okay.
โอเคครับก็
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Good, good, good. Okay. ผู้ชมทุกคนอย่าลืม กดแชร์กดไลค์ กดอะไร
กด Subscribe
กด subscribe
แล้วก็เข้าไปในที่เพจFacebook แล้วก็ IG goalline ของพวกเรานะครับ แล้วก็เราจะจับฉลาก
จับกลาง
ผู้ชมหนึ่งคนนะครับที่คอมเมนต์ดี ใช่ไหม
ที่ YouTube channel
ใช่ครับ YouTube Channel
ที่ YouTube channel แล้วก็เราจะฉลากหนึ่งคนใช่ไหม
ใช่ครับ
ของขวัญกับผู้สนับสนุนโดย
ซีบรา
เจบรากับ
โว
โว เราจะของขวัญให้ผู้ชมหนึ่งคนนะครับ
ใช่ครับผม
ครับ
โอเคครับ
อันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ